มื้อนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2568 ค่ะ มีบุญกฐินนะคะ ที่วัดเทพรัตนารามค่ะ เมื่อสักครู่ที่เห็นคือยายทองนาค แล้วก็ลูกสาวของหล่อนนะคะ แล้วก็ยายประคองค่ะ วัดเทพรัตนารามคือวัดป่านะคะ อยู่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตื่นเช้ามากะใส่บาตรก่อนจักหน่อยมื้อนี้ทำโรงทานนำค่ะ ของมาทำแจกนำค่ะ นี่พ่อใหญ่ค่ะ เดินทางมาแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ใส่บาตรนะคะ ที่เห็นคือเสื้อชมพูยายประคองนะคะ ที่ใส่แมสคือยายทองนาคนะคะ นี่คือกระบวนแห่นะคะ สามรอบโบสถ์นะคะ หลังจากแห่แล้วเฮากะมานั่งแกะเงินออกจากต้นเงินนะคะ แล้วก็ไปถวายพระนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ยายสมปองกับสามีเพิ่นค่ะ เสื้อสีชมพูก็สิเป็นแม่ย่าเพิ่นนะคะ แล้วก็ยายอาละแตนะคะ กับยายประคองค่ะ แล้วก็ลูกหลานยายทองนาคนะคะ อันนี้สามียายประคองค่ะ นี่บรรยากาศภายในวัดนะคะ น้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศ ยายทองนาคถ่าย น้องหญิงบ่ได้ถ่ายค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็พากันเฮ็ดโรงทานนะคะ เฮ็ดของไปแจกคนต่อคิวหลายหลายค่ะเนี่ย อันนี้ลูกสาวยายทองนาคค่ะ ยายประคองแจกของสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ เพราะว่าหยัง ใจบุญได้บุญค่ะ เบิ่งแต่ละคิวยาวอาดลาดนะคะ เฮาแจกโรงทานค่ะ ก็จะมีความสุขค่ะ โอเคค่ะ น้องหญิงสลาไปกับการแจกทานนะคะ ไปละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้วันที่ 19 นะคะ บุญกฐินวัดเทพรัตนาราม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ